สวัสดีจ้ะ มากินเตี๋ยว เตี๋ยวน้ำตกจ้ะ วันนี้ทำง่ายๆเพราะว่าสามีไม่สบาย เมื่อวานไปขึ้นเขา บ้านสามีอะจ้ะ ติดลบสิบกว่าองศา กลับมาเป็นไม่สบายเลย เคยขึ้นไปส่งอาหารบนเขาอืม ตรงเนี้ยบางทีหาพระอาทิตย์ไม่เจอ จริงๆก็เนี่ย มีแต่หมอกมีแต่เอ่อ ไอ้นี่ปกคลุม ทำไมสามี ก็ถึงได้ย้ายลงมาอยู่ข้างล่างแบบเนี้ย บนเขาโอ้โห หิมะเยอะมาก น่ากินเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าทำให้สามีเขาไม่สบายก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ก่อน หมดทุกเท่าอ่ะ อืม นี่เป็นหน้าหนา สามีฉันชอบมากหัวไชเท้าขาว ใส่ผักหลายบ้านเนี่ย ใส่ผักบุ้งใส่ผักคะน้า หั่นไว้เมื่อวาน อืม ต้องไปดูสถานที่ให้ลูกค้าพวกเนี่ยห้าสิบคน ช่วงนี้อากาศหนาวข้างนอกอะ บ้านฉันตอนนี้ติดลบสองสาม ข้างนอกนะ ใส่เสื้อ เอามานั่งกินตรงระเบียงเพราะว่าสามีอยู่ข้างใน อืม เตรียมกะปิเตรียมอะไรไม่ทันวันเนี้ย ใส่ดิบเลยชอบ เดี๋ยวมาผัดใส่ไอ้นี่จ้ะ เดี๋ยวมาผัดใส่หมูสามชั้น ซื้อมาสองกรัม งามงาม ทั้งร้อนทั้งเผ็ดแกเอออร่อย ต้มน้ำเองทำอะไรเองหมด แต่ซื้อผงนี่นะจ๊ะ ผงน้ำตกอะ ผงหมูน้ำตกมาใส่อะ ไม่ไข่ ออฟฟิศสามีบอกเป็นสลับกันเป็นอาทิตย์หนึ่งสองสามคน แต่ตอนเนี้ยเขาไม่ตรวจแล้วจ้ะโควิดโควิด ก็เลิกสนใจแล้วจะเป็นโควิดกับโควิด อยู่ตัวไม่สบายแล้วอยู่ที่บ้าน แค่นั้นเอง น้องมันบอกว่า หนูเป็นมาเดือนละครั้งอะพี่ บางเดือนสิบห้าวันอะ น้องคนไทยแล้วสามีเขาไม่ฉีดวัคซีน ไข้สามสิบหก ไม่มีไอ ตื่นเมื่อคืน อืม ร้อนละ ชอบ กินก๋วยเตี๋ยวผักหลายๆน้ำหลายๆเส้นนิดเดียว ไม่เน้นหมู ไปอยู่บ้านเองก็ ไม่ใส่ลูกชิ้น ลูกหรือลูกเขยหรือใครไปได้ได้ก็ใส่มาได้ฉันกินเอง <laughs> เป็นคนไม่ชอบลูกชิ้น บอกเลยว่าไม่ชอบ อืม ขอโทษจะร้อนจริง น้ำซุปเนาะเนี่ย แก้หนาวอย่างดี กระเทียม กระเทียมเจียวทำเอง ถั่วบดขัวเองหอมหอมแต่ว่า ไทยก็น้ำจิ้มสเต๊ะ จะมีลูกค้าสั่งปกติทำเป็นลูกชิ้นจิ้มน้ำสเต๊ะขายดีดีแต่ตอนนี้เริ่มเป็น มีลูกค้าสั่งเป็นไก่สเต๊ะ ลูกชิ้นมันง่ายจ้ะ ไก่ต้องมานั่งเสียบนั่งแหล ก็ให้คนงานมา จ้างสามวัน ชั้นล่างไอ้เนี่ย ใส่น้ำเกลือครับ ไหลอ่ะ แป้งมัน อืม เป็นชอบกินผักดิบเนาะ ต้องทำให้สะอาด ทำให้ลูกค้ากันแบบนี้จ้ะ ทุกอย่างล้าง อย่างดี กินยาคล้ายๆ ยาแก้ไขเขาเป็นผง น้องเขาไทย ตึกเนี่ย หนูไม่เคยผัวหนูไม่เคยทำ มียาสามัญประจำบ้าน ไม่กินข้าวกับฉันฉันก็ให้ยาไป เขาบอกว่ากินยาแก้ไขของสวิตมาตอนต้นใบต้นปีอะ ดีมากเลยพี่แบบอ้าว ที่บ้านไม่มีแบบไม่มีผัวหนูไม่เคยซื้อ <laughs> ของฉันมีหมดเลยสามีซื้อไว้ เพราะเองทำประกันไง เองทำประกัน เนี่ยเวลาเองไม่ได้ภาษาแล้วผัวไม่สนใจมาอยู่เนี่ย ต้องพึ่งตัวเจ้าของ น้องสามีฉันเนาะ ทุกรายละเอียด คนไม่เหมือนกันต้องเข้าใจอยู่จ้ะ น้องมันไม่ได้เรียน เรียนแค่เทอมสองเทอมก็หยุดเรียนไปเลยทำงาน หาเงินส่งบ้านแม่ป่วยติดเตียงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็พ่อ หาเงินส่งเนาะ ก็มีโอกาสได้เรียนเท่าไหร่ เนี่ยก็ลำบากเวลาป่วยสามีเขาทำงาน โทรนัดหมอให้ไปหมอเขาก็บอกว่าไม่อยู่ เป็นซีสต์ ตัดก้อนเนื้อไปตรวจวันนั้นมาเอาให้ฉันดูก้อนเบลอ เนี่ยฉันถึงบอกว่าอยู่เมืองนอกไม่ใช่ว่า เองต้องช่วยเหลือตัวเจ้าของให้ได้มากที่สุด อยู่กันไหนคือกันแต่ว่า อยู่บ้านเองคือ มีญาติพี่น้องภาษาเดียวกัน อยู่เนี่ย คนไทยด้วยกันมากกว่าที่สุด เห็นมีปัญหาคนเยอะแยะ อืม จ้ะแล้วจ้ะ อืมแดด มาแล้วสอง